ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้สะออนอุดรทีวีก็กลับมาพบปะพูดคุยกัน หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านนะ ด้วยภาวะโควิดครับ ก็ มีมาตรการหลายอย่างครับจากหน่วยงานก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับผม อย่างวันนี้ก็มีจากทางรพสตนะครับ ออกมาฉีดพ่นนะครับฆ่าเชื้อนะเป็นพื้นที่กว้างในระดับตำบลนะครับ ก็ฉีดที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อโควิดนะครับ เป็นการปรูพรมนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทุกพื้นที่ก็ระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้บุญญาบารมีหลวงปู่ทิมได้ดูแล นะให้รอดพ้นจากโควิดทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วย นะครับ มีกำลังใจในการดำรงชีวิตนะในภาวะอย่างนี้กันต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ คุยกันต่อ ในเรื่องของกริ่งชินบัญชรยังไม่จบนะครับ เพื่อนๆครับยังไม่จบ ผ่านไป2โค้ดนะครับ2โค้ด ก็เป็นโค้ด ผมเรียกเองนะฮะผมเรียกเองว่าเป็นโค้ดอ้วน กับโค้ดผอมนะครับโค้ดอ้วนกับโค้ดผอม วันนี้ก็มาเป็นโค้ดที่3นะครับต่อเนื่องกัน ท่านที่เข้ามานะเพื่อนที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่มีเจตนาอื่นใดนะครับ นอกจากความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่ท่านนะครับ วันนี้จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูหน้าตาก่อนหน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นการยืนยันการันตีว่ามีการสร้างหลายวาระนะครับ สร้างหลายวาระ ด้วยความเคารพศรัทธาจากศิษยานุศิษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ ที่เข้ามา ร่วมสร้างนะครับ ร่วมสร้างเพื่อที่จะ ทำนุบำรุงศาสนาทางวัดวาอารามก็ดีนะครับ รวมทั้งมาขอเมตตานะครับ จากองค์หลวงปู่ท่านนะครับ ไป ในการสร้างหรือ ภารกิจอื่นๆนะครับ จากหน่วยงานนะครับ ตามที่เราทราบแล้วนะครับ อย่างองค์ที่เห็นตัวนี้นะครับ ก็จะออกเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ คล้ายๆกรอบ คล้ายๆจะออกไปทาง สายรุ้งนะครับ นวะสายรุ้งที่เคยเห็นกันนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ผ่านการสัมผัส ก้น นี่ก้นก็ตอก เป็นโค้ดศาลา กับ หมายเลขนะครับ กับหมายเลขนะครับ ก็จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งก็แปลว่าคนละวาระนะครับ อันนี้ออกเนื้อโทนนี้นะเดี๋ยวมาดูอีกเนื้อใหม่นะครับ นี่ออกไปทางนวะนะครับออกเป็น เข้มๆนะครับคล้ายๆกับรมดำนะครับ ก็ยังเป็นเนื้อทองแดงอยู่ นะครับโค้ดก็จะประมาณด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฐานก็จะรัน หมายเลขนะครับ ก้นศาลารันหมายเลข เช่นเดียวกันนะครับ นะ อันนี้อาจจะเป็นโค้ดพิเศษนะเท่าที่ดูก็จะเป็นโค้ดพิเศษ ที่เป็น999เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขด้วยและเป็นยันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปครับองค์ต่อไป ออกมาโทนนี้ก็ยังเห็นคราบเบ้า นะครับคราบเบ้ายังเห็นอยู่นะครับ ออกขาวๆนะครับเพื่อนๆครับ ด้านหลังครับด้านหลัง เป็นเนื้อทองแดงนะครับ โค้ดก็รันหมายเลขนะครับ สำหรับหมายเลขก็มีการ สอบถามพูดคุยกันอยู่นะครับหมายเลขนี่ บางทีก็จะมีเลขซ้ำด้วยจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นชุดของคณะกรรมการ อย่างเช่นเลข9เจอหลายองค์อย่างนี้ก็คือว่าเป็นชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งก็มีเลข1ถึงเลข9ก็ได้ไปชุดหนึ่ง1ถึง9ก็เป็นอีกชุดหนึ่งอย่างนี้นะครับเป็นชุดเป็นชุดสำหรับคณะที่มาทำบุญ นะครับ รวมทั้งมีบางรุ่นนะครับบางรุ่นเช่นพวกเปียกทองในกลุ่มทหารเรือสร้าง ก็จะมีเลขมันซ้ำกันก็คือเขาจะรันไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะเริ่มใหม่นะครับ นะก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับเพื่อนๆครับ องค์นี้ก็จะสวยนะครับองค์นี้ออกไปทางนวะเหมือนกัน สวยนะครับสวยสวยเดี๋ยวเราค่อยมาส่องดูเนื้อกันใกล้ๆนะครับเป็นผิวมะละนะครับผิวมะละผิวองค์หลวงปู่เป็นผิวมะละ นะครับ มาอีกองค์ต่อมานะครับ ชุดที่นำมาให้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวโค้ดตัวเดียวกันนะครับแต่ให้เห็นเป็นหลายๆเนื้อนะครับ หลายๆวันนะนะครับเพื่อนนะ นี่บางองค์ก็จะมีตำหนิแล้วแต่จังหวะการ เป็นบล็อกของเขาเนาะ ครับ ต่อมานะครับ คนละองค์นะฮะที่เอามาให้ดูกันนะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้คล้ายๆกันคล้ายๆประมาณหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับก้นก็จะรันเลขไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น99นะครับ99โค้ดศาลานี่ก็คนละโค้ดนะครับ คนละโค้ดกับโค้ดผอมกับโค้ดอ้วนที่ผ่านมาคนละตัวกันนะครับเดี๋ยวจะมาเดี๋ยว น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะจะได้เทียบกันเอาหลายๆ หลายๆวาระเอามาเทียบเคียงกัน ตัวนี้จะออกไปผมดูว่าน่าจะเป็น มันมีเปียกทองเนาะเปียกทองก็เปียกเงิน ตัวนี้เปียกเงินนะครับ เปียกเงินเปียกเงิน นี่นะครับ ก้นเหมือนกันนะครับ ก้นหนึ่งหนึ่งแล้วก็ศาลา ในอีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่ง องค์หนึ่งนะครับ นี่ครับเปียกเงินเปียกเงิน อันนี้14นะครับ14กิ่งดังนะครับ กิ่งดังชัดเจนดังกังวานนะครับ ต่อมานะครับนี่นะ เปียกเงินครับเปียกเงิน นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นเลขอะไร146นะครับ146โอเคนะครับสำหรับ โค้ดตัวที่3นะครับโค้ดตัวที่3เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวโค้ดเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตได้ซูมขยายเข้ามาสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เห็นเนาะ องค์นี้ ดูคล้ายๆกับทองเหลืองนะ ทองเหลืองหรือทองระฆังไม่แน่ใจนะครับข้างหลังนะครับ แต่ว่ามาเป็นเปียกเงินนะครับภาษาเรียกว่าเปียกหรืออีกอันก็เป็นไกลนะครับดูหน้าตาท่านนะครับหน้าตาเป็นกิ่งใหญ่นะครับ นี่นะนี่นะ เป็นผิวมะระนะครับสวยเข้มครับเพื่อนๆ นี่นะ โอเคนะครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่นำมาให้ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันสำหรับกริ่งชินบัญชร เป็นตัวโค้ดตัวที่3นะครับนี่ดูสภาพผิวเอาละทีนี้จะมาดูโค้ดนะครับเพื่อนนะ เพื่อนก็แคปหน้าจอไว้หรือ หาวิธีการใดการหนึ่งนะครับได้ เก็บโค้ดนี้ไว้นะครับนี่นะครับอีกโค้ดหนึ่ง โอเคผมจะนิ่งๆไว้นะครับ นี่โค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวนี้ หาแสงหามุมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวดูตัวใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกทีนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูองค์ใหม่เดี๋ยวดูองค์ใหม่นะครับเพื่อนนะ นี่เนื้อเปียกเงินนะครับมาดูองค์เนื้อ คล้ายๆกับนวะ เห็นไหมครับเนื้อเขาจะออก มาทั้งทองแดงทั้งรมสวยนะครับสวยๆสภาพเป็นผิวมะระนะครับ ก็เป็นอีกวาระการสร้างหนึ่งนะครับ สำหรับที่ได้สะสมได้ศึกษามาก็เอามา ให้ได้ชมได้เห็นกันนะครับ นี่นะ นี่เลยนะครับ สภาพทั่วไป ทางกายภาพทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองขยับแสงให้เห็นทั้งหมดนะครับ โอเค โค้ดตัวนี้เลยนะครับโค้ดตัวนี้เพื่อนๆครับ เดี๋ยวลองซูมขยายมาเฉพาะองค์เขามันแตกนะครับภาพมันแตก นี่นะครับลักษณะโค้ดผมก็เรียก ดูรูปทรงมันคล้ายกับ คล้ายโลโก้ของธนาคารกรุงไทย นะเป็นรูปนกวายุภักษ์นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกัน เดี๋ยวดูมุมแสงมุมนี้ นี่นะครับ โคดตัวอ้วนเขาก็จะกลมๆป้อมๆนะครับ ส่วนโคดผอมนะเขาจะเป็นขา ด้านล่างจะผอมๆตัวจะงอยด้านหัวตัวนะนะครับเขาจะตรงๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ตัวจะงอยด้านหัวเนี่ย เขาจะโค้งครับเดี๋ยวจะดูองค์ใหม่นะครับเขาจะโค้งมนนะครับโค้งมน เพื่อนๆสังเกตไปด้วยนะครับเขาจะโค้งมนข้างล่างก็จะเป็นคล้ายๆกับปีกนกนะครับ นะจะวนออกมาแบบนี้ไม่เหมือนกับสองโค้ดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวดูองค์ใหม่อีกองค์นะครับเดี๋ยวดูองค์ใหม่นะครับ เดี๋ยวองค์ออกเนื้อนวะผิวลงบ้างนะครับ นี่นะครับผิวเขาจะเป็นผิวมะละ นี่นะครับ กริ่งชินบัญชรนะครับที่ มีพุทธคุณที่เกินบรรยายนะครับ ไม่ต้องอธิบายขยายความมากนะครับคราบเบ้าคราบอะไรยังมีอยู่เหลืออยู่นะ นี่นะครับกริ่งชินบัญชรตัวนี้ออกทองแดงครับ ผิวมะระนะครับ อีกหนึ่งวาระการสร้างครับ เป็นโค้ดตัวที่3นะครับกำลังนำเรียนเป็นโค้ดตัวที่3เอามาดูนะครับ ตัวหัวนะเขาจะโค้งๆครับเพื่อนๆขยายมากมันก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวจะเอาแสงเข้ามาใกล้ๆอีกสักหน่อยนะครับ นะ ดูโค้ดกันครับโค้ดกันตัวโค้ดตัวที่3ครับ ผมเรียกว่าโค้ดนกก็แล้วกันนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดี เรียกโค้ดนกโค้ดนก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทิ้งตรงนี้ไว้ให้เพื่อนได้เห็นกัน โคดตัวนะเม็ดงานะครับตัวที่3ครับวันนี้เดี๋ยวลองขยายลงกล้องนิดนึงนะครับ เจอแสงบังไม่เอ่ย ต้องยกขึ้นมา ก็ยังไม่คุ้นชินอยู่ดีนะครับกับกล้องตัวใหม่เพื่อนครับต้องขออภัยนะครับ โอเค ตัวนี้นะ เห็นไหมครับโค้ดตัวนะนะครับโค้ดผอมเขาจะเป็นตรงๆนะครับ เหมือนกับจะงอยปากของนกนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะโค้งนะครับเห็นไหมครับเขาจะโค้ง ข้างบนก็จะโค้งนะครับ ข้างล่างก็จะคล้ายๆปีกนกนะครับ นี่ข้างล่างก็จะคล้ายปีกนกนะครับ ผมก็เรียกว่าโค้ดนกนี่แหละนะนกวายุภักษ์ของโลโก้ของธนาคารกรุงไทย ส่วนข้างบนก็จะเป็นแฉกเหมือนเดิมนะครับเป็นแฉก แฉกก็สังเกตได้นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแฉกทั้งหมด5เส้น นะครับเดี๋ยวจะลองกลับด้านดู ครับจะพอมองเห็นไหม นี่นะ เห็นไหมครับเขาจะเป็นไงเขาจะเป็นโค้งอ่อนช้อยนะครับอ่อนช้อยให้เราเห็น เนี่ยครับโค้ดเขาจะเป็นตัวอ่อนช้อยคล้ายๆกับ นกวายุภักษ์ของโลโก้ธนาคารกรุงไทย ข้างล่างก็จะโค้งนะครับไม่ตรงนะครับเหมือนกับโค้ดผอมที่ผ่านมา ลักษณะ ดูเส้นแฉกเส้นมาก็คมชัดแบบนี้นะครับ ตอกกดได้แรงมากนะครับลึกลงไปอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ดูองค์ใหม่ดูตัวใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ ตอนนี้เริ่มฝนเริ่มหนาเข้ามาตลอดแล้วนะครับฝน ทาง อุดรธานีฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับเข้าฤดูทำนากันเต็มๆนะครับมาดูองค์ใหม่เดี๋ยวองค์นี้จะชัดหรือเปล่านะครับ องค์นี้ก็พอเห็นอีกนะครับเดี๋ยวนะ อยากให้เพื่อนได้เห็นหลายๆมุมนะครับหลายๆองค์นะครับเทียบเคียงกัน นี่นะครับ ทำไมตัวข้างล่างนะครับจะคล้ายปีกนกนะครับ อ่อนช้อยลงไปข้างบนปากตัวนะก็จะโค้งนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย นะ เดี๋ยวกลับด้านดู นี่เลยนะครับนี่เลยนะ โอเคคงจะเห็นข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวกลับไปดูคลิป ที่เป็นโค้ดอ้วนกับโค้ดผอมนะครับ นี่เลยนะครับโค้งข้างล่างก็จะโค้งเหมือนปีกนกข้างล่างตรงหัวนะก็จะโค้งแล้วก็ตัวเส้นแฉก เส้นรัศมีก็สวยคมนะครับนี่เราจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะให้ดูหลายๆหลายๆหลายๆยุบหลายๆมุมนะครับหลายๆมุม นะ เนี่ยผมเทียบเคียงกับโค้ดนกตัวนี้ นะนกวายุพักผมเทียบกับโค้ดตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะก็จะได้เห็นชัดเจนเนี่ยครับนี่นะมันคล้ายนกตัวนี้เลยนะครับ นะเวลาเราดูนะครับเนี่ยตะแคงดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยครับ ผมก็ดูว่ามันคล้ายๆกับโลโก้ของธนาคารกรุงไทยนกวายุภักษ์ ครับเขาจะอ่อนช้อยแบบนี้ เนี่ยครับ มีคล้ายปีกเนาะข้างล่างก็จะอ่อนช้อยโค้งนะครับ ไม่ตรงนะครับตัวผอมแต่ปากตรงตัวนี้อ่อนช้อยทั้งหมดโค้งทั้งหมดนะครับโค้งมนทั้งหมดนะครับ เนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกับโลโก้ตัวนี้นะครับ ผมก็เรียกไปตามนี้นะครับเรียกเองเรียกเองนะครับคล้ายๆกับนก ก็เรียกว่าโค้ดนกก็แล้วกันนะครับ นี่ นะครับดูต่อไปดูต่อไปเทียบเคียงกันต่อไปนะครับ มันมีตัวชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ว่ากันไปตามที่เขาตำแหน่งที่เขาตอกลงไปนะครับนี่นะ บางทีแสงนี่แหละก็พยายามอยู่นะพยายามอยู่โอเคนะครับนี่นะ ประมาณนี้แหละ ก็คงจะชัดสุดประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับดูให้เห็นเส้น เนี่ยครับเส้น รัศมีนะครับคมๆแบบนั้นแหละนะครับ ดูองค์ใหม่ดูองค์ใหม่ดูไปเรื่อยๆดูหลายๆองค์ ดูหลายๆองค์ดูหลายๆองค์ จะได้เห็นข้อเปรียบเทียบนะอีกองค์นึงนะครับเดี๋ยวลองขยายขึ้นมาสิ เนี่ยถ้าขยายมันก็เบลอครับมันก็เบลอ เส้นหนานะครับ ตัวนี้เห็นหนาเห็นหนานะครับ นี่นะครับ ปากโค้งๆ ตัวข้างล่างก็โค้ง ดูกลับด้านก็คล้ายๆกับโลโก้ของกรุงไทยของนกนะครับ นกวายุภักษ์นี่ครับ ดูองค์ใหม่ครับ ดูองค์ใหม่ ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ วันนี้ก็พูดถึงกิ่งชินบัญชรนะครับ โค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ณเม็ดงานะครับ เป็นโค้ดนกนะครับ เรียกเองนะครับ โค้ดนกขออนุญาต เนี่ยครับเขาจะอ่อนช้อยแบบนี้แหละครับ เนี่ยจะอ่อนๆ ปากก็จะโค้งๆมนๆ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นคงจะ เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ จำโค้ดอย่างเดียวคุยเรื่องโค้ดครับ ตัวนี้ต่อเนื่องกันนะครับ นี่ครับ นะเส้น5เส้นก็สวยคมเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับนกวายุภักษ์ ของโลโก้กรุงไทยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร เรียกโค้ดนกก็แล้วกัน ตัวนั้นโค้ดอ้วนนะครับ โค้ดผอมแล้วก็ตัวนี้มาเป็นโค้ดนกนะครับ เนี่ย เขาจะโค้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ ยกขึ้นมาเดี๋ยวยกขึ้นมาให้เห็นชัดๆ พยายามนิ่งที่สุดแล้วครับนี่ เอา เนี่ยครับมันคล้ายกันแบบนี้นะครับ มันคล้ายกันแบบนี้ เนี่ยคล้ายตัวนี้แหละนะครับ ผมก็เรียกว่าโค้ดนก <laughs> ต้องขออภัยกันขออภัยขออภัยเนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูองค์ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสักองค์หนึ่งนะครับ มาดูองค์ใหม่นะครับ มาดูองค์ใหม่ โอเคนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีองค์ชัดไม่ชัดก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ องค์นี้นะครับ มีชัดไหมเอ่ย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวที่ชัดก็น่าจะเป็นองค์นี้แหละชัดสุด นะ นี่นะครับ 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 ชัดสุดแล้วนะครับ องค์นี้ สวยคมสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ทิ้งไว้เพื่อนๆได้ จำตัวโค้ดนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะ โอเคนะครับทีนี้ก็มาดู ตัวเลขบ้างนะครับตัวเลขนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นโค้ดศาลานะครับมาดูโค้ดศาลานะครับโค้ดตัวเดียวกันนะครับ โค้ดนกตัวเดียวกันนะครับมาดูโค้ดศาลานะครับ เห็นไหมครับนี่โค้ดศาลาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนคิดอย่างไรนะครับคิดอย่างไรนะครับนี่นะครับ โค้ดตัวเดียวกันแต่ศาลาคนละตัวนะครับ นี่โค้ดเหมือนกันศาลาคนละตัวฮะคนละตัวอันนี้รันเลข number อันนี้ นะคนละตัวนะครับ ก็แปลว่ายังไงเพื่อนๆลองพิจารณานะครับ ระหว่างตัวโค้ดนะครับที่สร้างในวาระการสร้างกิ่งชินบัญชร ก็ เราพอจะ มองเห็นได้ว่านะครับมองเห็นได้ว่า เขามี วาระการสร้างหลายวาระนะครับบางวาระก็ ใช้โค้ด นะตัวเดียวกันและบางวาระก็ใช้โค้ดคนละตัว นะครับโค้ดคนละตัวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยโค้ดนกนี่นะครับโค้ดนกตัวเนี้ยศาลาก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เจอนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับนี่นะ จะเป็นโค้ดศาลาตัวนี้นะครับ นะส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ศึกษาแนวไหน ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ โดยความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับนี่นะ โค้ดศาลานันเลขอันนี้เป็นลักษณะองค์พิเศษตัวนี้นะจะเป็น99ตีรอบแบบนี้อันนี้หมายเลข5นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข2นะครับหมายเลข2ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข5เนาะอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข 99นะครับหมายเลข99ว่ากันไปว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหมายเลขหนึ่ง อันนี้ของเปียก เงินนะครับเปียกเงิน146นะครับ146แล้วก็เป็น11กับ11กับ14ครับ อันนี้99นะครับ ตัวเดียวกันนะโค้ดตัวเดียวกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้คุยเรื่องโค้ดนะครับเป็นโค้ดนกนะครับโค้ดนก เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะยาวเกินไป เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เขียนว่ากรรมการด้วยนะครับกรรมการด้วย นะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคงจะเป็น มีเนื้อหาสาระบ้างอีกไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบพระคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันนะครับ ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกได้ปกปักรักษาทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คงจะมีเวลามากขึ้นนะครับ ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอรับความขอบพระคุณจากสะออนอุดร TV ครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม